สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ครับ
ะ
สวัสดีค
นี่ราย
สวัสดี
วันนี้อัน่นี้คือรายการของพ่อเองครับ
ะ
ตอนนี้เราอยู่ไหนเนี่ย
ตลาดต้นไม้ซอยพระเงินบางใหญ่ ที่
เออ ปกติบ้านเราอ่ะจะชอบไปช้อปปิ้งที่ไหนนะคุณพ่อ
ของสิบห้า
คลองสิบห้าเพราะมันอยู่ฝั่งโน้นแต่ว่าตอนเนี้ยคือด้วยความจากออฟฟิศเนี่ยมาใกล้กับบางใหญ่มากกว่าก็เลยจะพาเรามาดูกันคือจริงๆต้องบอกว่าพ่อชอบปลูกต้นไม้ต้นไม้ที่พ่อปลูกก็จะเป็นไม้แบบไหนที่พ่อชอบจ๊ะ
คือจริงๆแล้วพ่อชอบแบบไม้แบบไม้มงคล
เนี่ยอย่างเงี้ยเลย อย่างนี้เลย
ขึ้นชื่อว่าทอง
ขอเข้าไปดูได้ไหม คือมันเป็นกุศโลบายเวลาที่เหมือนแบบเขาจะตั้งชื่อต้นไม้ให้ขายได้อะเขาก็จะต้องมี
มีมีอัญมณี
เศรษฐี นั้นโชคเก้าชั้น
อัญมณีแดง ชื่อดีๆฮะชื่อมีทองเกี่ยวกับทองอะไรพวกเนี้ยรวยรวยรวยไม่เลิกอะไรเงี้ย
ชื่อเฮงเฮง เออ
เออไหม
เฮ้ยอันนี้สวยคุณพ่อ
เศรษฐีใหม่เศรษฐีใหม่
เฮ้ยหนูว่าสวยซื้อไปให้พี่ว่านไฉได้ปะได้
ได้ได้
แล้วรับขวัญสำหรับเศรษฐีใหม่ที่กำลังจะ
เศรษฐีใหม่
อ่าจัดไปจัดไปลูก
เกิดขึ้นปะ เพราะว่าอะไรรู้ปะคุณว่านไฉขอเมาส์ก่อนนะคุณพ่อปกติเขาไม่ดูดวงเราไปถ่ายรายการอะไรมาสักรายการหนึ่งเจ้าของร้านอ่ะเขาเปิดดูอันนี้ได้แล้วเขาพูดทุกอย่างอ่ะตรงมากเลยจนพี่ว่านอ่ะมายืนอยู่แล้วบอกว่า
ว่า เป๊ะ
เป็นยังไงครับแล้วสิ่งที่เขาพูดขึ้นมานะ
ทุกอย่าง
ว่าพี่ว่านมีดวงตัว เอ็ม คือถ้ามือเป็นตัว เอ็ม แบบเนี้ยคือ millionaire
ดีมาก
เป็นเศรษฐีนะ
โอ้ดังนั้นพี่ว่านก็เศรษฐีแล้ว
ลองดูเลยว่ามีดวงตัว เอ็ม กันไหมพ่อพ่อไม่มีพ่อไม่มีไม่ใช่
แต่ของพ่อถากนิดนึงขาด
ช็อต feel พ่อเหรอ
ไม่มีเพราะฉะนั้น
ไม่เอ็มไหนเอ็มไหนดู
เอ็ม คือเป็นอย่างเงี้ย
เราไม่ดูต้นไม้แล้ว
เราดูดวง
เราดูดวงดีกว่าอ่า
เดี๋ยวดูกันก่อนได้เลย
เราจงเชื่อมั่นว่าเราอะเป็นดวงตัว เอ็ม เราเชื่ออย่างนี้เพราะฉะนั้นเราขอซื้อหนึ่งต้นไปให้พี่ว่าน
อืมจัดไป เอาต้นที่สวยต้นที่สวย
พ่อต้นหนึ่งได้ป่ะพ่อต้นหนึ่ง
ให้พ่อเลือกเลยพ่อเลือกไปเลย
เราเลือกยังไงถ้าจะต้องให้ซื้อหนึ่งต้นต้องเลือกอะไรบ้าง
ชื่อชื่อฮะชื่อนี่ไงเศรษฐีใหม่อย่างเงี้ย
หนึ่งคือชื่อเหรอ
นี่ไง
หนึ่งข้อฉันเลือกที่ชื่อ
คือถ้าเกิดชื่อดีนะเรามีความมั่นใจไปไปไปส่วนหนึ่งละ
แล้วก็สองไอ้นี่รูปทรง
หรอ
การทรงต้องเป็นยังไง
รูปทรงให้มันแข็งแกร่งให้มันดูงามดูดีใบสวย
ไม่มีใบเหลือง
ใช่เราต้องเลือกดูดี
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยดีกว่า
อ๋อที่เป็นใบเหลืองผัดไข่อะนะ
ไม่ใช
แล้วใบเหลียง
่ ใบเหลือง
อ๋อขอบคุณค่ะ
ต้นไม้อย่างนี้มันเลี้ยงดูยังไงอะคะพ่อดูแล
พ่อบอกให้นะลายต้นไม้แบบนี้มันเป็นปลายไม้แบบไม้ในร่ม
ไม้ประดับ
ไม้ อย่าโดนแดดจัดมากถ้าแดดจัดใบมันจะเหลืองแล้วมันตายง่ายคือแสงลำไรอยู่แบบแสงไม่แรงอ่ะ
เราดูยังไงคะว่าเป็นไม้ในร่ม
คือคือเราก็ต้องศึกษาดูนิดนึงนะว่าชื่อไม้มงคลส่วนมากเนี่ยจะตากแดดไม่ได้
เธอว่าตังมากี่บาทล้มละลายแน่วันเนี้ย
ล้มละลายไอ้ที่บอกว่าซับเยอะซับโชคเก้าชั้นอย่างเงี้ยชั้นอะซับจาง คุณพี่ค่ะ หนูมีคำถามอันนี้สามารถปลูกในห้องน้ำได้ไหมคะถ้าห้องน้ำหนูมีโดนแดด
อืมมันก็อยู่ได้ไม่นานนะครับมันต้องสลับออกโดนแดด
อยู่ได้ไม่นานต้นละเท่าไหร่จ๊ะ
สี่สิบบาทครับ
เศรษฐีใหม่ต้นละสี่สิบบาทไม่มีใครตื่นเต้นกับเราเลยเหรอ
ไม่สี่สิบบาทมันเขียนอยู่
มันเขียนอยู่
ใช่
เขียนอยู่ตอนไหนอะ
เขียนที่ป้าย
ฉันตื่นเต้นแล้วนะ แต่ทุกคนรู้วิน่าจะซื้อไปจัด decorate งานแต่งตอนนั้นอะ
ไม่ทันแล้ว
เออแต่งใหม่ เฮ้ยแบบกับคนเดิม เฮ้ยซื้อต้นไม้เข้าบ้านดีกว่า นี่ไม่ใช่ อี พี ของพ่อแล้วนี่คือ อี พี ของลูก
แจม
อร่อยเอ้ยไม่ใช่น่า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 จับจ่ายมากเลยอะค่ะ
นี่ไง อร่อย
ต้นอะไรต้นบิวกิน
เบอร์กิน
ราคาเนี่ยมันมีหลักหลักสิบถึงหลักพันนะเพราะว่ามันไม่แพงมากสามารถที่จะจับต้องได้เนี่ยโอเคเลย
หนูจะจัดบ้านใหม่ดีกว่า เพราะว่าในเมื่อเราแต่งงานแล้วเราก็จะได้แบบ
อันนี้แดด
นี่อวด นี่อวดว่าแต่งงานแล้ว
อวด
อยู่ในแดดไม่ได้นะ
มาแล้ว
โชว์หน่อยครับ ต้นไหนเอ่ย
อ้าวไม่ไม่พูดกับเราเหรอ
มันเหลือง
เบอร์กิน
เบอร์กินห้าสิบบาท เพิ่งเริ่มนะฮะเพิ่งเริ่มเดี๋ยวรอดูรอดู อีกยาว
ฟิโลดากอนห้าสิบบาทเองอ่ะ
เฮ้ยซื้อ
อันนี้น่ารักจังเลยค่ะ
ซื้อเลยเอาไปไว้บ้านหนูอ่ะ
รัชดา
ไม่หนูว่าไม้เลื้อยเอาไว้เหมาะกับพ่อนะ เพราะว่าบ้านบ้านรัชดามันแอบร้อนอะบ้านเรามันมีสวนที่ใหญ่แล้วมันแบบหมายถึงว่าต้นไม้ใหญ่มันคุมน้องได้อะอ่ะต้นนี้ด้วยเนาะต้นนึง
อืม ข้างหลังข้างในอ่ะ อันนู้นดีกว่า
ไหนนี่เนาะ
อืมไม่ออก
ให้เขาไปโตโตบ้านเรา คือเรากับพ่อจะชอบซื้อต้นไม้ที่ราคาถูกไปก่อน แล้วก็ไปเลี้ยงให้โต
ไปโตขึ้นที่หลัง
คือพ่อเคยซื้อแบบเฟิร์นอะไรไม่รู้อะเล็กแค่เนี้ย เล็กแบบประมาณเนี้ยเนาะ
ตอนนี้แค่นี้แล้ว
ยี่สิบ
ตอนเนี้ยใหญ่แบบนี้อะแล้วคือแปลว่าเราซื้อมาจากยี่สิบบาทอะ
แล้วมัน
แล้วพ่อเลี้ยงให้โตแบบเยอะมากแล้วเรารู้สึกแบบเฮ้ยมันชื่นใจมากเลยแบบมันน่ารัก
ภูมิใจ ภูมิใจภูมิใจ
ตอนนี้เขาอยากจะหาบ้านใหม่แล้วไอ
หาบ้านใหม่ให้ต้นไม้
ได้
สาธุคือตัดภาพมาอีกทีในมือมีเครื่องดื่มแล้วนะคะ เพราะว่าไปมาเมื่อกี้ร้านน่ารักแล้วก็ตอนนี้มาเดินต่อแล้ว
มาลุยหาต้นไม้บางอย่างที่เราชอบดีกว่า
พ่ออยากได้ต้นไม้อะไรฮะ
ตอนนี้แดดร้อนมากเพราะว่าเอาไม้ในร่มดีกว่านี่พูด่างหนูชอบ
หนูชอบปูด่างมากพ่อ
โอ้ยนี่ถ้าเอากระถางนี่สวยมากมาดูพูด่างดิ
อย่างเงี้ย
อย่างงี้ดูดิ
เราทำเองได้ไหมอะคุณพ่อ
ผู้ด่างบ้านเรามันนอนเลื้อยนอน
เฮ้ยพ่อหนูรู้แล้ว
เป็นซุ้มอย่างเงี้ย
พ่อเราซื้ออันนี้ดีกว่า
ซื้อแกนกลาง
ซื้อแกนเพราะว่าตอนนั้นหนูหาแกนไม่ได้
ใช่ แล้วจับเป็นพันๆเนาะ
นี่ถามที่ร้านเนี่ยถามที่ร้าน
อยากรู้ราคาอยากรู้ราคาพี่จ๋าปูด่างที่เลื้อยขึ้นไปอย่างงี้ต้นเท่าไหร่จ๊ะ
ก็ถามราคา
ห้าร้อย
ห้าร้อย
พี่มีแกนแกนขายอย่างเดียวไหมจ๊ะ ไม่มีหรอ
อ๋อไม่ครับมีทั้งขาย
แถวนี้มีขายไหมคะ
ไม่ขายทั้ง อ๋อไม่มีขายทั้งต้นอย่างเงี้ยห้าร้อยบาท
โอเค คือเรากับพ่ออาจจะชอบ ว่างๆก็ตัดพลูด่างของที่บ้านตัวเองแช่น้ำบ้างปักลงดินบ้างใส่ขวดบ้างใส่กระถางบ้างให้เลื้อยลง เอ้ยโรสแม
อ๋อโรสแม
เฮ้ย
รี่
รี่
นี่ไง
ซ่อมไหม
ต้องต้องจัดต้อง
ซ่อมไหม
ต้องซ่อมนี่ฮะที่บอกว่า
ซื้อสิบทีตายสิบที
เลี้ยง เลี้ยงยากมากซื้อกี่ครั้งกี่ครั้งที่ผ่านมาตายหมด
ซึ่งมันง่ายมากแต่หนูไม่เข้าใจว่าทำไมหนูถึงทำให้เขาไม่ตายไม่ได้อ่ะคุณพ่อ
งั้นลองลองสอบถามมันดีกว่าไหมว่าเขาชอบแดดจัดไม่แดดจัด
ไม่เขาอยู่ไหนดีกว่าคุณพี่สวัสดีค่ะพี่จ๋าโรสแมรี่ต้นเล็กเท่าไหร่จ๊ะ และต้นใหญ่เท่าไหร่จ๊ะ คุณพี่มันตายง่ายมากเลยสำหรับหนูอ่ะจริงๆมันตายง่ายหรือตายยากอ่ะ รดน้ำต้นไม้ค่ะคุณพี่
เขาชอบแดดแต่เขาไม่ชอบน้ำ
อ๋
อ๋
นั่น
อ
อ
ใบมันจะแบบนี่เลยอ่ะเหี่ยว
เขาโดนน้ำเยอะ
อ๋อน้ำเยอะไม่ได้
อืม
ใช่ค่ะ เขาจะเน่าเร็ว
อืมใช่ใช่
อ๋อ
ชอบแดดไม่ชอบน้ำ
ใช่ค่ะ
อาทิตย์หนึ่งลดกี่ครั้ง
คือจริงๆเขาลดทุกวันแต่ไม่ต้องชุ่ม
อันนี้อันนี้เท่าไหร่นะฮะ
หกสิบค่ะ
หกสิบ
อ่าเอาสักสองต้น
หนูเอาต้นใหญ่ไปเลยดีกว่า
เนี่ยต้นนี้ก็ได้เนี่ย
ต้นนั้นสวย
เออเนี่ยต้นเนี้ย
ที่บ้านพี่ว่านชอบทำสเต็ก
ถ้ายิ่งตัดเขาจะแตกเก่ง
ไอ้
อ๋อโอเค
ดูสองต้นใช่ปะ
คราวนี้จะเลี้ยงให้ดีที่สุดเลยไม่ให้ตาย <laughs> อันนี้ถุงต้นอะไรฮะเนี่ย
ต้นไม้
ไม่ใช่ อันนี้เฟิร์นใบมะขามอะครับ
ใช่จ้ะ
น่าเห็นไหมเห็นไหมอ่าเนี่ยไฟเบิร์นไฟมะขาม
ไฟเบิร์นเฟิร์นใบบาจะปะเฮบาบาปะเ
เอ้ยเฟิร์นใบมะขามเฟิร์นใบมะขามงั้นเดี๋ยวไปดูข้างในดีกว่า
ไปเดินเลยค่ะคุณพ่อ
ไปดูข้างในดีกว่า ไปดูข้างในไปดูข้างในดีกว่า
ไป ลุยกัน
เดินไป
สวยมาก
อันนี้คือต้นอะไรอะคะ ทับทิมสยามต้น่เท่าไหร่คะ
นี ชื่อดี
ฮะ
แปดสิบทับทิมสยามอาย
แปดสิบบาทเอาเลยไหมแม่อยากได้ไหมแม่น่าจะชอบนะ
สีมัน สีมันน่ารักดีไปเนาะ
ได้
อันนี้ผม confirm อีกต้นหนึ่งนะฮะ อันนี้คือเขาเรียกว่า
โชคเก้าชั้น
อาโชคเก้าชั้น
เท่าไหร่คะเท่าเจ็ดสิบ
เฮ้ย
พ่อแต่โชคเก้าชั้นพ่อมีหลายชั้นแล้ว
ไม่ใช่มีอยู่ต้นเดียว แต่พูดถึงเจ็ดสิบบาท
ใช่ใช่ใช่
มีที่ไหนเจ็ดสิบบาท
มีที่นี่
มีที่นี่ซอยพระเงินครับ บางใหญ่ อันนี้ไอ้นั่นป่ะฮะ สนหอม
ใช่
อันนี้คือสนหอมที่เขาบอกว่าเป็นสนหอมไรยุง
มัน มันมีกลิ่นหอมเหรอ
มันไม่เคยไล่ยุงได้จริงเลยคุณพี่
ไหนลองดูดิ
ไม่จริงใช่ไหมไม่จริงใช่ไหม
มันไล่ยุงได้ไม่จริง
มันแค่มันแค่มีกลิ่นหอม
นี่คุณพี่บอกแล้ว ใช่ไหม
อ๋อ
นี่คือสนไล่ยุงที่ไม่ไล่ยุง
นี่นี่นี่ต้นที่นี่สวยที่นี่สวยที่นี่สวยทรงสวยมากเลยอ่ะ
ใช่ไหมคุณพี่ หมายถึงต้นไม้เหรอ
คนขายก็สวยไอ้ไอ้
ใช่ พี่จ๋าต้นนี้ต้นอะไรจ๊ะ
ตีน ตีนตะขาบปะ
บันไดสวรรค์
บันไดสวน
พ่อบอกว่าตีนตะขาบ
เห็นไหม
เอาเหรอ
เห็นไหมเห็นไหม
แต่หนูเรียกบันไดสวรรค์น่ะ
ตีนตะขาบ
แต่ว่ามันเป็นบันไดสวรรค์คือ
ตีนตะขาบ
หนูกลัวตะขาบหนูเคยถูกตะขาบกัดหนูไม่อยากเรียก
โอเคงั้นบันไดสวรรค์บันไดสวรรค์บันไดสวรรค์ได้โอเค
บันไดสวรรค์ได้นะคะ คุณพี่ค่ะคุณพี่ชื่ออะไรคะ พี่เปิ้ล
อ่ะ ต้นเท่าไหร่ครับ โอเคอาจารย์มีอีกไหมเนี่ย
พี่เปิ้ลสิบห้าบาทเหรอถูกมากเลยค่ะ
มีอีกไหมฮะ
นี่ค่ะคุณพ่อ
โอ้โห
เจอแน่
เอาจัดเลย
พี่เปิ้ล
อันนี้กวักมรกตที่บ้านก็ปลูกเยอะ <laughs> อันนี้ต้นเท่าไหร่ฮะ
เก้าสิบจ้ะ
เก้าสิบโอเค ชื่องามที่อย่างที่พ่อบอกไงพวกกวักมรกตหยกนู่นหยกนี่ <laughs> ที่มันแบบชื่อเพราะๆมีมีความหมายอ่ะ สำหรับวันนี้นะครับ สิ้นสุดภารกิจของเรานะฮะที่มาซื้อต้นไม้ที่ตลาดต้นไม้ซอยพระเงินบางใหญ่
เออ
นะฮะนี้
นี่เต็ม
โอ้ นี่คือผลงานนะครับของทุกๆคนของน้องอายที่เลือกแม่เลือกพ่อเลือกมีอุปกรณ์หลายๆอย่างนะครับ
มันจะไม่ตายใช่ไหมคะดินเราถูก
ไม่ตายไม่ตาย
มันถล่มเข้าไปในต้นไม้มากๆเลยอ่ะ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวเขาห่อไว้เขาห่อไว้
คือสรุปได้ดินเยอะมากค่ะแล้วแบบเอาจริงๆคือบางคนซื้อต้นไม้ไปเสร็จแล้วลืมว่าต้องซื้อดินไปเสริมด้วย
ถูกต้องต้นไม้ของเราจะอยู่ข้างในเยอะเลยนะฮะหลายๆต้นเดี๋ยวอาจจะแบบไปข้างล่างแล้วจะถ่ายดูอีกทีนึงก็ได้นะครับถ้าชอบนะฮะหรือยังไงพ่อฝากด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด
โดนอัดไว้โดนอัด
subscribe ให้ด้วยนะครับเพราะนี่คือรายการบุพกาลุย
บุพกาลุยค่ะ
เออโอเค
โอเ
บ๊ายบ
เย้
ค
าย